ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับทุกคนหนวดหมึกชุบแป้งทอดนะครับที่ ตลาดนัด ถนนคนเดินกาดกองต้านะครับ จังหวัดลำปาง ร้านนี้ห้ามพลาดนะฮะเมนูกับแก้มนะครับ นี่เอามาพักน้ำมันไว้ก่อนนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนนะฮะร้าน ชาติหนวดหมึกทอดนะครับผมกาดกองต้านะครับผม
หนึ่งร้อยก่อน
ตัวนี้เราขายยังไงครับ
ขีดละหกสิบบาทค่ะ
ขีดละหกสิบบาทนะครับ โอ้โหขายดีมากทอดไม่ทันนะครับใครที่สนใจนะครับ อ่าติดต่อทางร้านเบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมอันนี้เขามีส่งด้วยนะครับ